พื้นฐานของการอ้อยผู้ชายนะครับ ครับช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ผมทำคลิปเรื่องอ้อยออกไปแล้วก็มีไลฟ์ครั้งสองครั้งก็มีคำถามเข้ามามากมายแล้วก็ คนหลายๆคนสุภาพสตรีเยอะมากที่อยากจะรู้เนี่ยเราก็ให้เทคนิคเต็มไปหมดนะฮะทั้งในคลาสเอ่ยใน Facebook เอ่ยต่างๆแต่สิ่งที่วันนี้อยากจะมาพูดเนี่ยมันคือการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นฐานมากกว่าพื้นฐานของการสร้าง แรงดึงดูดในความสัมพันธ์ จากเพศตรงข้ามก็คือผู้ชายนั่นเองหรือที่ผมเรียกสั้นๆว่าอ้อยนะฮะ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้3สิ่งที่คุณจะต้องจัดการกับตัวเองเพื่อเป็นพื้นฐานในการอ้อยนั่นก็คืออันแรก หัดยิ้มให้เป็น ผู้ชายเป็นเพศที่มีเรดาร์ค่อนข้างต่ำ ในการที่จะมองว่าผู้หญิงคนใดคนหนึ่งสนใจเขานะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องทำให้มันชัดในเวลาที่เราต้องการจะส่งสัญญาณ บางครั้งเคยไหมฮะที่ไปสบตากับผู้ชายคนที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิง คลาสเรียนหรืออะไรต่างๆนานา พอสบตากันปุ๊บ แล้วเขาก็ หันหลบสายตาคุณไป โดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งเราชอบก็ตามแปลว่าสัญญาณที่เราส่งไปมันยังไม่แรงพอแนะนำนะฮะครั้งต่อไปถ้าเกิดได้เกิดสบตากับคนที่เราชอบหรือคนที่เราเล็งไว้ให้ยิ้มไปในขณะที่คุณมองตาเขาด้วยในเวลาเดียวกัน อาจจะหันหน้ามาเจอปุ๊บแล้วก็ยิ้มพยักหน้านิดนึงแค่นั้นเองถามว่าทำไมต้องยิ้มเพราะมันเป็นการส่งสัญญาณว่าโอเค ฉันชอบเธอนะฉันสนใจในตัวเธอนะมันคือสัญญาณ นะครับข้อที่2นะฮะคือในเรื่องของ body language body language ในความหมายของการอ้อยคือการแตะต้องตัว ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราได้คุยกับใครบางคนที่เรารู้สึก ชอบเขาถูกใจเขาการแตะเขาเบาๆในลักษณะสนับสนุนความคิดของเขา หรือแม้กระทั่ง เราจะเดินไปที่ใดที่หนึ่งเราจับแขนเขาหรือจับลำตัวเขาเลื่อนนิดนึงเพื่อจะได้เปิดทางให้เราเดินไปได้ แค่ทัชเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ลึกๆมันเกิดอะไรบางอย่างในความคิดของผู้ชายว่าเอ๊ะ ชอบอ่ะเขาสนใจแล้วเปล่าวะเข้าใจไหม ข้อ3อันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมประสบมาเนี่ย คือการได้พูดคุยกับผู้หญิงหลายๆท่าน เป็นจุดที่อาจจะต้องถูกการแก้ไขเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเจอคนที่คุณชอบเวลาที่คุณสนทนากับเขาเนี่ยคำพูดของคุณอ่ะมันจะบางครั้งมันจะเร่งเกินไป มันจะเข้าประเด็นมากเกินไปหรือบางทีบางคนก็จะอายมากเกินไปเขินมากเกินไปจนทำให้จังหวะในการพูดในการหายใจเนี่ยมันเพี้ยนไปหมด สิ่งที่คุณต้องทำคือเข้าใจไหมสามสิ่ง หยุด relax แล้วก็ค่อยๆพูดไปตาม อารมณ์ของคำพูดอะ บางทีการ slow down คำพูดของคุณอะมันทำให้คุณดูเซ็กซี่ขึ้น หยุดคิดแล้วก็ถ้าเป็นความคิดของฉันนะ ฉันคิดว่าอะไรก็ได้ค่อยๆอ่ะเบาๆชิวๆลึกๆความรู้สึกที่ผู้ชายจะได้รับคือความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณต่างหากว่าคุณไม่เร่งผู้หญิงบางคนเวลาตกใจเวลาตื่นเต้นเวลา ได้เจอคนที่ชอบอ่ะมักจะเร่งคำพูดได้เร็วๆๆๆและจังหวะไม่สวยอ่ะพอจังหวะไม่สวยเสร็จพฤติกรรมหน้าตาบุคลิกของคุณมันจะไม่สวย ให้สังเกต3สิ่งนี้ฝึก3สิ่งนี้ให้คล่องตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นนะฮะการใช้ dialogue การพูด มันจะสอดคล้องไปได้อย่างงดงาม เก็ตปะ?